ตอนนี้แมวมารอ แมวมารอกินข้าวกำลังทำกับข้าวให้แมว มอง แมวมารอกับข้าวแล้ว ข้างนี้ก็มีนะกล้องไม่เห็น ดูแต่ทางนี้แหละ แมวมารอ แมวมารอกับข้าวแล้ว มารอกับข้าวแล้ว ก็จะได้ ปลา มีมีกลิ่นปลาสักสักหัวมันอะไรก็มาต้มใส่ข้าว แมวเยอะๆเนี่ยประเภทจะให้ จะให้ตัวเดียวเงี้ยมันก็ไม่อิ่มใช่ไหมล่ะ ถ้ามีแต่ข้าวเงี้ยมันก็ไม่กิน ต้องมีกลิ่น กลิ่นปลาแห้งเงี้ย ปลาทูเนี่ย มาใส่ เสร็จแล้ว เออร้อน เดี๋ยวก็ไป เทเลยทีนี้ นี่ก็ไปเทเลยทีนี้ไปไปกัน ไปกับแมวนี่แหละ เท มาดูว่ามันจะกินไหม เออเขาจะพากันกินไหม เวิบนี่มาแล้วมาแล้ว ดูที่มาแล้วมาแล้วอ่ะ ลง เห็นไหมลงมาแล้ว มันก็เทเลยทีนี้ อ่ะ เดี๋ยว กินทีนี้ มันก็กินดีเนาะกินดีถ้ามันมีกิน ถ้ามีแต่แต่ข้าวมันก็ไม่กิน ถ้ามีแต่ข้าวมันก็ไม่กิน อ่ะ มากินเร็วมากินเร็ว ได้กินแล้วทีนี้ อิ่มเลยละทีนี้ อยู่ได้ทั้งวัน เอาครบยังมาครบยังนั่นนั่นอีกตัวยังไม่มาไม่ครบเข้ามาขับเขาเร็วเออ ถ้ากินแล้วเขาก็จะไม่ค่อยไปกวนที่นู่นที่กุฏนู้นเขาจะอยู่กุฏนี้ ถ้าเขาไม่ได้กินเขาก็จะไป ถ้าคืนนี้เห็นเราไม่คุยด้วยเขาก็จะ มาเลยกลับมาเลยนะถ้าเราปิดไฟเขาจะมาเลย เขาไปหาเรา คิดถึงหลวงตามั้งก็เกิดมาก็เห็นเลย ทีนี้เราปิดไฟเขาก็หนีเลย จบละ นี่เป็นหัวอาหาร หลวงพ่อมาให้ แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ จะ กินหัวอาหารต่อว่างๆตอนกลางวัน อ่าคลิป ขอจบเพียงแค่นี้ขอเจริญพรทุกๆท่านทุกตน ทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยก็แล้วกันนะ ขอเจริญพร